สวัสดีค่ะ พบกันใน iT24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ เข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วค่ะ ซึ่งเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเจอฝนกันบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ พอพูดถึงหน้าฝนหลายคนก็ส่ายหน้า แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถึงแม้ฤดูจะเปลี่ยนแพลนชีวิตไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนค่ะ เพราะในยุคดิจิทัลแบบนี้เรามีสารพัดเครื่องมือที่มาช่วยได้ เราวางแผนการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้เหมาะกับสภาพอากาศได้ เริ่มแรกโหลดแอปพลิเคชัน thai weather ของกรมอุตุนิยมวิทยามาเช็คสภาพอากาศใน 7 วันล่วงหน้ากันค่ะ ถ้าเรารู้ก่อนว่าฝนจะตกในวันพรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้ เราควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง ใครคิดจะออกไปพบปะลูกค้าในเวลานี้ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เพราะถ้าหากฝนตกก็เดินทางลำบากนะคะ แถมรถก็ติดอาจทำให้ไปสาย ส่วนใครที่เลื่อนนัดไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ในช่วงเวลาที่ฝนตก เราสามารถหาเส้นทางที่ทำให้เราไปถึงที่หมายได้เร็วโดยไม่ต้องเผชิญรถติดได้ แค่เข้าไปเช็คสภาพการจราจรผ่านแอปพลิเคชัน Google Maps หาเส้นทางที่สามารถเลี่ยงรถติดได้สะดวกเลยใช่ไหมคะ ฝนตกไปไหนก็ลำบาก รถก็ติด ถ้างั้นก็ไม่ต้องออกจากบ้านค่ะ อยากจะทานอะไรอยากจะทำอะไรแอปเหล่านี้ช่วยได้ค่ะ อย่างแอปแรกก็คือ Line Man แอปนี้มาจากบริษัทเดียวกันกับแอป Line ที่เราใช้คุยกันประจำๆนั่นแหละค่ะ แต่อยากจะใช้ Line Man ต้องโหลดมาต่างหากนะคะ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android แอป Line Man นี้สามารถใช้สั่งอาหาร เรียก Messenger สั่งของสะดวกซื้อหรือส่งพัสดุ ทีนี้เราจะส่งเอกสารส่งแฟ้มงานให้ลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานก็สามารถทำได้ไม่ต้องกลัวติดฝนค่ะ และไม่ใช่แค่ช่วงฝนตกนะคะ คนโสดที่อยู่เหงาๆกับบ้านคนเดียว หรือว่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าที่ลูกหลานออกไปทำงานตอนกลางวัน อยากจะได้อะไรทีอยากจะซื้ออะไรที ก็ต้องรอคนกลับมาที่บ้านเพื่อจะไหว้วานไปซื้อให้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะ แค่กดใช้บริการสั่งของจากร้านสะดวกซื้อของ Line Man ก็จะมีคนเอาของมาส่งให้คุณถึงบ้าน ซึ่งจะมีการระบุค่าบริการมาให้ อัตราค่าบริการของ Line Man ก็คิดเป็นระยะทางที่ไปส่งของและช่วงเวลาในการจัดส่งนะคะ และก็ไม่ใช่เฉพาะเวลาฝนตกเท่านั้นนะคะ บางทีเราอาจจะติดงานสำคัญสำคัญอยู่หรือว่าประชุมยืดเยื้อ หรือกำลังเร่งปั่นงานอยู่ในออฟฟิศไม่สามารถออกไปซื้ออาหารได้ แต่ก็ไม่ต้องทนหิวค่ะ หรือว่าไม่ต้องพึ่งอาหารสำเร็จรูป เพราะว่าเราก็ให้ Line Man ช่วยไปสั่งอาหารมาให้ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้อีกแอปพลิเคชันหนึ่งสั่งอาหารได้เหมือนกันนะคะ แอปนี้ชื่อว่า Food Panda ใช้งานก็ง่ายๆค่ะ แค่เรากรอกจังหวัดและเขตหรืออำเภอที่เราอยู่ลงในแอป ก็จะแสดงร้านอาหารในพิกัดที่ใกล้เราที่สุดขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็มีบริการจัดส่งอาหารถึงที่อยู่ของคุณ เพียงเลือกเมนูที่เราชอบ กดสั่ง กรอกที่อยู่สำหรับจัดส่ง หลังจากการสั่งครั้งแรก แอปก็จะจดจำที่อยู่ของเราสำหรับการใช้งานที่สะดวกรวดเร็วขึ้นในครั้งต่อไปนะคะ แต่เสียดายค่ะที่แอป Line man ยังมีบริการแค่ในกรุงเทพ ส่วน food panda ก็มีบริการแค่ในไม่กี่จังหวัดเท่านั้นนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าต่อไปเขาจะขยายบริการกันมากน้อยแค่ไหน ฝนตก รถติดชีวิตไม่จำเป็นต้องหยุดนะคะ ติดตามทริคดีๆแบบนี้กันได้เป็นประจำใน IT24 ชั่วโมงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ค่ะ แล้วก็ติดตามได้ตลอด 24 ชั่วโมงทาง it24hrs.com นะคะ สวัสดีค่ะ
ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา
อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ